ก็ตอนนี้ ช่างไปคงไปเอาของหรืออะไรยังไง ก็คือ ช่างเข้ามาตรวจเช็คแล้วเขาบอกว่า นี่เป็นพวกบล็อกนี่บล็อก valve control นะ เป็น เก้าสองห้าศูนย์ นะ ของ Liebherr เก้าสองห้า จะพามาชมเครื่องยนต์ ที่มันมีปัญหาอยู่ โอเค เพื่อนๆเห็น เนี่ยตรวจเช็คเครื่องยนต์ อะไรต่ออะไร มันมีควันสวนออกมา เพื่อนๆที่ดูคลิปก็ อย่าลืมคอมเมนต์นะมันเพราะมันมันมีปัญหาอะไรเนี่ยมันสวนออกมา แล้วผมก็ฟัง ฟังดูเครื่องยนต์แล้วเนี่ยคือ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดี FC ช่องวสรรค์ พาทัวร์ทุกคนนะ แล้วก็ เพื่อนๆที่เข้ามาชม คลิปวิดีโอของช่องวสรรค์ พาทัวร์เข้ามาใหม่นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องวสรรค์ พาทัวร์ด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป วันนี้ คือ มาอยู่ที่เครื่องจักร เบอร์ห้าแปด เป็น แบรนด์จากเยอรมนีนั่นคือ Liebherr Liebherr เอ้ยเมื่อก่อนนะเคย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 พูด เคยพูดในคลิปว่าในคลิปว่า Liebherr มีมีเพื่อนมีเพื่อนคอมเมนต์เข้ามาว่าเขาเรียก Liebherr Liebherr หรืออะไรเนี่ยคือ ก็นั่นแหละ มันชื่อมันกำกวงเนาะ <laughs> เรียกไม่ค่อยถูกเลย แต่ก็ติดปากมาตลอดว่า Liebherr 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 ก็คือยังไง ตอนนี้คือ เก้าสองห้าศูนย์ Liebherr เก้าสองห้าศูนย์ เป็นรถอ่าแบคโฮสองร้อย ห้าสิบ ตัน นะ สองร้อยห้าสิบ ตันไม่ถึง สามร้อย ตัน ก็มีปัญหา เครื่องจักรไม่มีแรง อะไรต่ออะไร นู่นนี่นั่น แล้วก็ เครื่องยนต์มีปัญหา เกี่ยวกับ เกี่ยวกับพวก ejector พวกอะไรต่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปชม ว่าช่างเขาทำอะไร แล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีปัญหายังแก้ปัญหาไม่ไม่ไม่จบ ก่อนจะไปชมกันก็ อย่าลืมกด subscribe นะ กด subscribe ด้วย ฝากกดเลยเนี่ยตรงนี้ป๊าบ กดเข้าไปเลย ไม่ได้เสียตังค์นะ กดเป็นกำลังใจกันไง โอเคไป เดี๋ยวไปชม เดี๋ยวพาไปชม โอเค ไปกัน ก็ตอนนี้ ช่างไปคงไปเอาของหรืออะไรยังไง ก็คือ ช่างเข้ามาตรวจเช็คแล้วเขาบอกว่าโอเค เครื่องจักรไม่มีปัญหา นะ ทำงานได้อะไรประมาณเนี้ย ก็ส่ง หัวหน้าก็ส่งผมเข้ามาตรวจสอบ ว่าเครื่องจักรเป็นยังไงมา inspection ซิว่าเป็นยังไง นี่เป็นพวกบล็อกนี่บล็อก valve control นะ เป็น เก้าสองห้าศูนย์ นะ ของ Libherr เก้าสองห้าศูนย์ เครื่องจักรก็รั่วมีรั่วนะ แต่นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ปัญหา ของในเคสนี้ของในปัญหาในคลิปนี้ นั่นก็คือจะพามาชมเครื่องยนต์ ที่มันมีปัญหาอยู่ โอเค เพื่อนๆเห็น เนี่ยตรวจเช็คเครื่องยนต์ อะไรต่ออะไร แล้วก็นี่มันเป็นบล็อก บล็อกจะมีเอ่อพวกลูกสูบพวกวาล์วอะไรเนี่ยแต่แต่ละบล็อกแต่ละบล็อกแต่ละบล็อก เครื่องยนต์นี่เป็นเครื่องยนต์ของไอ้คามินนะ นี่ก็ชมก็น้ำรั่ว น้ำรั่วอะไรต่ออะไรเนี่ย สายไม่เรียบร้อย แล้วผมก็มาเปิดดูสิตรงนี้ ดูที่ว่าน้ำมันเครื่องนะ ดูที่เติมน้ำมันเครื่องพอเปิดออกมาเนี่ย คือ มันมีควัน สวนออกมา มันมีควันสวนออกมา เพื่อนๆที่ดูคลิปก็ อย่าลืมคอมเมนต์นะมันเพราะมันมันมีปัญหาอะไรเนี่ยมันสวนออกมา แล้วผมก็ฟัง ฟังดูเครื่องยนต์แล้วเนี่ยคือ ฟังเครื่องยนต์ดุลพินิจของผม ที่จากประสบการณ์การทำงานมาอยู่กับเครื่องจักรมานาน ก็ เสียงเครื่องมัน มันไม่ smooth แล้วก็มันมีควัน ออกตรงท่อไอเสีย มันมีเป็นไอ้ควันขาวออกท่อไอเสีย ผมก็ลงมาเปิดลงมาดูเครื่องยนต์ที่ว่าเป็นยังไงก็มี ควันสวนออกมาแล้วก็เครื่องยนต์มันเคกมันเคกดัง เป็นเอ่อ สูบที่เท่าไหร่ อันนี้เขา เขา mark ไว้ สูบ สูบที่เท่าไหร่สูบมันภาษาอะไรก็ไม่รู้มันเนาะ หนึ่ง เอ ห้า ห้า ดี เนี่ยเนี่ยมันเขียนไว้ ห้า ดี หก เนี่ยสุดท้ายเป็นไงรู้ไหม นี่เลย สูบนี้มันมีปัญหา แล้วเวลาเขาเช็คแล้วเขาเขียนว่าโอเคนะโอเคนะไม่รู้ใครมาโอเค คือมันเคกดังมากเลยมันเคกดังโป๊ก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 เลยข้างในเนี่ย เคกดังมาก คือ ตอนนี้เครื่องยนต์มีปัญหา สูบนี้ สูบนี้ก็ยังยังไม่เท่าไหร่แต่ก็ แต่ก็ทำการเปิดนะ เปิดก็สองสูบเนี่ย สูบนี้ดังไม่ค่อยมาก แต่สูบเนี้ยโหดังแรงมาก เดินเบานี่ปกปกปกเป๊ะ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 ปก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 แขกอ่ะ อันตรายมากเลย ผมก็เลยให้ลูกน้องหยุดหยุดแล้วก็ เอ่อโทรเรียก เอ่อเจ้านาย เจ้านายโดยตรงของผมมาเพราะว่า
Okay.
มันมีเจ้านายฝ่าย ฝ่ายของผมใช่ไหมแล้วก็ production แล้วก็ฝ่าย mechanic เนี่ย ฝ่าย mechanic เขาบอกว่าเครื่องจักรเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่พอเราเป็นฝ่ายทำ production เนี่ยเรามาตรวจสอบแล้วเนี่ย คือเครื่องจักรคุณไม่เรียบร้อย เครื่องจักรคุณไม่ดี ถ้าคุณมาบอกว่าเครื่องจักรคุณเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันไม่ได้ ผมก็เลยต้องโทรไปหา เจ้านายส่วนตัว เจ้านายโดยตรงของเราในงานหลักๆของเรา มาดูมา confirm ให้เจ้านายดูว่าเนี่ยเครื่องจักรมีปัญหาแบบนี้แบบนี้เนี่ย หัวหน้าจะเอาไง หัวหน้าก็ดูแล้วก็โอเค confirm จอดนะครับ จอดให้ช่างมา มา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 ดูมาเช็คแล้วก็บอกช่างว่ามีปัญหาอะไรอะไรทำไมถึง ทำไมเราถึงไม่ไม่ run เครื่องจักร เขาก็มานะเป็นช่างบราซิลนะไอ ช่าง ก็เนี่ยฝาแล้วเพื่อนก็ดูที่เนี่ย ejector มันเกิดความเสียหายนี่เพื่อนๆรู้ไหมว่านี่ตัวเท่าไหร่เนี่ย ตัวเนี่ย เนี่ย ตัวนี้ตัวล็อก ejector นะ แล้วเพื่อนๆดู ejector สิขูดร้อนมาก หักเพื่อน เห็นไหม เนี่ย หัก เสียหาย เสียหายครับ หักเลยเนี่ย หักขาดเลย อยู่ไหนเอ่ยชิ้นชุดชิ้นส่วนมันอะ แล้วก็พกวาล์วเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาหรือเปล่า หักขาดเลย แล้วเข้ามานะเขาไม่ได้ถามอะไรเลยนะ เราก็บอกว่าเครื่องยนต์มันมีปัญหาเขาก็มาถึงเขาเขาก็มาเปิด เขาก็มาบอกให้เราสตาร์ทเครื่อง พอเราสตาร์ทเครื่องเขาก็ปิดห้องเครื่องเลยตุ้มตุ้มตุ้ม แล้วก็พิมพ์นู่นนี่นั่นพิมพ์ translate นะเขาไม่พูดภาษาอังกฤษ พิมพ์ translate เขาพูดพวกนี้เขาใช้ภาษาโปรตุเกสโปรตุเกสบราซิล พิมพ์แล้วก็บอกเรา เราก็พอมันยื่นไอ้ให้เราอ่านเราก็ไม่อ่านหรอกบอกว่ามานี่เดี๋ยวกูจะบอกให้ว่าเครื่องรถมึงมีปัญหาอะไร <laughs> พามันมาฟังไอ้เนี่ย ไอ้สูบเนี่ย บอกให้ลูกน้อง speed เครื่องเครื่อง speed ขึ้นเร่งเครื่องมาฟังดูไข่เปร เดินเบาก็เขกไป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 บอก โอเคจอด ถอดออกมาก็เป็นสภาพแบบนี้แหละครับ ไม่แน่ใจว่ายับเยินหรือเปล่า ข้างใน ข้างนอกข้างใน ผมไม่แน่ใจว่ายับเยินเพราะผมไม่มีอ่า ผมไม่มี ความรู้ทางด้านนี้นะ ไม่รู้ว่า ไอ้นี่มันเป็น สภาพแบบนี้ หรือมันหักหรือมันแตกอะไรยังไงผมก็ไม่รู้ แต่โดยรวม คือเจ๊งครับ
Oh no!
น่าจะเจ๊งครับ นี่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เครื่องจักรพวกนี้มันมีอิเล็กทรอนิกส์ถ้าเราจะให้มันทำงานเนี่ย เครื่องจักรใหญ่ๆพวกนี้นะ เครื่องจักรเล็กก็น่าจะเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้เพราะว่าระบบใหม่แล้วเป็นระบบไฟ สั่งการด้วยอิเล็กทรอนิกส์ หัวฉีดอะไรต่ออะไรเนี่ยสั่งการด้วยอิเล็กทรอนิกส์ คือมันต้องมีการเอ่อ confirm confirm ด้วยด้วยเอ่อ system ด้วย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 โน้ตบุ๊กด้วยแล็ปท็อปนะครับ มันถึงจะ ทำงาน โอเคอ่ะเดี๋ยว พามาชมแค่นี้นะเดี๋ยวพาขึ้นไป บนเก๋งตรงนี้ร้อนมากเลยไอร้อน โอเค เดี๋ยวไปดูข้างบนกัน ไปคุยกันข้างบนสักแป๊บหนึ่ง ครับเพื่อนๆร้อนมากเลย ร้อนมากเลยตรงห้องเครื่องอ่ะ ก็ขึ้นมาข้างบน ไม่รู้ว่าจะยาวหรือเปล่า ในการซ่อมนะ ก็คือ คลิปนี้จะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ กับเพื่อนๆ FC ที่ ใช้เครื่องจักรใช้รถหรือว่าจะเป็น มือใหม่ ขับรถแมคโครหรือขับเครื่องจักรอะไรก็แล้วแต่ ที่มันเกี่ยวกับเครื่องจักรนะ อยากจะให้ตรวจสอบ เช็คดูให้ดีก่อนที่เราจะปฏิบัติงาน เช็คการรั่วซึมการรั่วไหลมีรั่วไหลอะไรยังไงนู่นนี่นั่นแล้วก็ สตาร์ทเครื่อง เดินเบา แล้วก็ฟังเสียง ฟังเสียงเครื่องที่ว่ามันวิ่ง smooth ดีไหมมันมีเอ่อเสียงอะไรแปลกๆไหมอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ ก็ มันมีเสียงแปลกเสียงอะไรเนี่ยคือเราจะต้องรีบตรวจเช็คเลย ถ้าไม่งั้นจะมีปัญหา เนี่ยตัวนี้ ก็พอผมมาผมก็ให้ลูกน้องสตาร์ทพอสตาร์ทเครื่อง เราก็ทำแม่งทำแม่งอยู่แล้วเราว่ามันใน มันมีควันออกปลายท่อไอเสียใช่ไหม เราก็มีความสงสัยว่าเอ๊ะเป็นยังไงวะเดี๋ยวลองไปดูเครื่องก่อนไปฟังเครื่องก่อนเพราะเครื่องมันก็ดูฟังแล้วไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อย smooth อ่ะ พอไปเปิดเปิดห้องเครื่องฟังแล้วดูโอ้โห คือมัน อย่างที่อย่างที่พูดไปอ่ะคือมันมันแย่มากเสียงมันดังแบบน่าเกลียดแบบดังแบบ น่ากลัวมากอ่ะ ก็เลยนะประมาณนั้นอ่ะคือเรียกหัวหน้ามาแล้วก็ มา confirm หัวหน้า โดยตรงของเราอ่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำงานอยู่กับกับหัวหน้าคนไหน เพื่อนๆก็ แจ้งหัวหน้าของเพื่อนๆคนนั้นให้มาช่วย confirm นะถ้าตัวเองไม่ ไม่แน่ใจหรืออะไรยังไงอะนะแต่ส่วนตัวผมอ่ะคือผมในเคสเนี้ยผมมาแน่ใจว่า เครื่องจักรผมเนี่ยทำงานไม่ได้แน่นอน แต่การที่เราจะหยุดคือบริษัทผมมันเป็นบริษัทใหญ่แล้วก็ทำงาน production จุดประสงค์เขาคือเครื่องจักร ไม่จอด แต่เคสนี้ไม่จอดไม่ได้ เราก็เลยเพราะว่าและอีกอย่างหนึ่งคือฝ่ายฝ่ายช่างเขาบอกว่าเครื่องจักรเนี่ย ตรวจเช็คแล้วไม่มีปัญหาอะไรทำงานได้ ทีนี้เราพอเรามาตรวจเช็คอ่ะเราเป็นฝ่าย production เราเป็นฝ่ายควบคุมโอเปอเรเตอร์แล้วผมเป็น เป็น supervisor ของรถแมคโคร แล้วก็เป็นเทรนเนอร์ด้วยแล้วก็มี inspection ด้วย inspection เครื่องจักรด้วย ตรวจเช็คเครื่องจักร พอเราตรวจเช็คแล้วเรา เราไม่โอเคเนี่ย แต่เราต้องการ confirm ไงเราก็เลยเรียกหัวหน้ามานะ ก็คือตอนนี้เครื่องจักร จอด ถาวร รอช่างเขามาจัดการให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะ เอาไว้คลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ให้ชมอีกทีว่า เครื่องจักรตัวนี้เป็นยังไงอะไรยังไง เสียงเป็นยังไง หลังจากที่ repair แล้วนะหลังจากที่ซ่อมแซมแล้ว ก็คือฝาก กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็คงต้อง ปิดฉาก ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็คือพาอัพพามามามาเพื่อนๆมาชม ว่าเครื่องจักรมันมีปัญหาเนี่ย เครื่องจักรมันมีเสียงแปลกๆเนี่ย เราจะต้องรีบตรวจเช็คนะ ถ้าไม่งั้น เสียเงินมหาศาล <laughs> โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม ลาก่อนครับเพื่อนๆ